โอเค ยังยิงกับ Epic Mobile Legends Mobile หรือว่า Epic นั่นเองเรียกกันสั้นว่า Epic นะครับผมเจอคนข้างหน้าครับ ใส่โจรปิ้ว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 โอ้โหเต็มหัวเลยครับน้องๆเต็มหัวเลยปิ้ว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 โอ้ยปิ้ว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 เลยอะ โอ้ปืนแรงจ้าเลยปืนแรงจ้าละปืนแรงจ้านี่แอคท่าไปหนึ่งทีเยี่ยเป็นไงล่ะเป้งโอ้โหหล่อเท่กันเลยทีเดียวโคตรเอาอะครับน้องๆเออพอดีพี่เก่งเกินอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ เออโอดไปแบบเอานายหนึ่งตัวปิ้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 วโอ้โหเกือบตายเกือบตายปิ้ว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 โอ้โหเกือบตายเกือบตายปิ้ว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 โอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบตายเอาไม่เอาไม่เอาไม่ reload เร็วดิเร็วเร็วเร็วปิ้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 วโอ้โหโดนไปสิบหกปิ้ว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 โอ้ยมันปามันปามันปา มัน ลิ้นพัน ปิ้ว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 ยิงเร็วยิงยิงดิยิงยิงปิ้ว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  โอ้โหล้มไปแล้วครับล้มไปแล้วล้มไปแล้วเพื่อนเร็วเพื่อนเพื่อนซ้ำเดี๋ยวซ้ำเองเพื่อนเดี๋ยวซ้ำเอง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 โอเคป่ะโอเคป่ะเดี๋ยวซ้ำเออหน้าตัวหนึ่งหน้าตัวหนึ่งหน้าตัวหนึ่งปิ้ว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 เอ๊ะเรียบร้อยตายอ้าวเชี่ยมันได้แล้ว แก้วเก็บปืนแป๊บปืนเมื่อกี้กล้าเกินนะครับน้องๆไม่มีคนไม่มีคนแล้วอ่ะ ไปที่อื่นกันต่อดีกว่าตัดต่อตัดดิมา สวย เฮ้ยหน้าตรงตัวหน้าตรงตัวยิงดิยิงดิปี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 
เสียงเป็นเหี้ยอะไร
ปืนไม่ออกปืนยิงไม่ออกไอ้เหี้ยปืนยิงไม่ออกปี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 กูโดนตัวแล้วกูโดนตัวแล้วปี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 โอ้มาดีมาดี
อะไรของกูวะนะ
บอกไว้ก่อนเอาดีเอาดีมาดีล่วงไปดิครับน้องๆพอดีว่าปืนพี่มันแรงอะครับ โคตรเท่เลยเอ๊ะแอคอาสมาด็อกไปอีกหนึ่งทีนี่เป้งไงท้องภาษาไอ้ชาย ฮ่าฮ่าฮ่าพอดีพี่เก่งเกินนะครับน้องๆเฮ้ย
เนี่ยเสียงอย่างก็คนจะตายฮะโอ้สภาพ
ไม่โดนเอาจะเล็งเล็งเล็งเอาเหี้ยไม่โดนเอาไม่โดนเอาลมลมยิงลมคมกิบอีกแล้วตู ยี่ลมคมกิบ นี่
กำแพงไม่รู้หมดแล้วเฮ้ย
84โอ้โหโคตรแม่นเลยทำไมมันจะแม่นขนาดนั้นอ่ะตึงไปเปล่า โทษทีละกันพอดีตึงเกินนะครับนั่นเออขอโทษลี แป๊บนึงเก็บของก่อนนะโอเคป่ะแล้วเราค่อยไปไฟกันต่อ ให้เหี้ยกูพาเหนื่อย
ของกูวะเนี่ย
เดียว เจ็บคอ อย่าอมแก้ไออยู่
ครูแม่ฮอนครูฮอนครูเอาไหม
โอ้เจ็บคอไม่ไหวลี เอ้ยข้างบนข้างบน บนมีไหมข้างบนไม่มีว่าไม่มีไม่มีไม่มี เอ้ยเก็บของดิเก็บของเก็บของเลยเพื่อนเจอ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 อ่ะไหนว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 ะเอ้ยไม่มีนี่หว่าเหี้ยหล่อนไปเองเมาปะเนี่ยเฮ้ยเมายากันยุงอะเปล่าเฮ้ยเมายากันยุงปะเนี่ย อ้าวเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีไหมข้างหน้ามีไหมเฮ้ยตัดต่อตัดดิเออสวยนั่นแหละเฮ้ยหน้าบนตึกบนตึกเฮ้ยบนตึกหนึ่งตัวบนตึกขึ้นบนตึกหนึ่งตัวเฮ้ยสองตัวสองตัวเฮ้ยสามตัวเฮ้ยสองตัวสามตัวนี่แหละเออประมาณนั้นแหละเออยิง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 ปิ้ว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 ปืนโคตรแรงเลยครับน้องๆปิ้วปิ้วปิ้วเข้า16ไอ้เหี้ยปืนแรงที่แปดเลยปิ้ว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  โคตรแน่เลยอ่ะปิ้วปิ้วปิ้ว32โคตรแรงอ่ะปืนแรงตะลีปืนแรงตะลีโอ้ยเหี้ยแม่งยิงไม่โดนโอ้ยเออปืนยิงไม่โดนโอ้ปืนแม่งโคตรดีดเลยเพื่อนกูก็โหดเกินนะไปอะเปล่าเอ้ยเหลือไว้ให้มั่งไม่ดีโหเอ้ยขอมั่งดิขอมั่งเอ้ยบนบ้านบนบ้านไอ้บนบ้านเรายิงไม่ทันเฮ้ยหนาตัวนึงเอาไม่มีไม่มีไอ้กูหลอนไปเองมันดาวไปแล้วนี่หว่า บนบ้านบนบ้านบ้านเฮ้ยหลังกูหลังกูหลังกู ไม่ได้เอามาไหนวะเรายิงยิงยิงปิ้ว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 ปืนเหี้ยปืนไม่แรงเลยโอ้ปืนอะไรวะปืนไม่แรงเลยเอาดิเอาดิปิ้ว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 72โคตรแรงเลยเอาเหี้ยมันเพิ่งมาแรงเลยไงวะปิ้ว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 คุณเหนื่อยกับการพากมากเลยแม่งเอ้ย เฮ้ยหลัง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 ตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่งอ้าวเรียบร้อยตุยไปแล้ว เฮ้ยหลังกูหลังกูหลังกูอ้าวไม่มีไม่มีเหี้ยหลอนไปเอง หลอนไปเองแล้วไอ้เหี้ยเจ็บหนักเจ็บหนักไอ้เหี้ยตั้งแต่กระท่อมถูกกฎหมายนี่เลอะเลือนกันไปเยอะเลยนะเราเนี่ยเฮ้ยนะกู พูดกลับไปแล้วกลับไปแล้วกูบลูเอาระเบิดไปกินซะน้องชายเอาเยี่ยประตูบ้านกูจะพังแล้วเฮ้ยลมมาเฮ้ย ปิ้ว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 เกือบตายเอาตายแล้วนี่หว่า ปืนแรงเกินนะครับน้องๆเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย เฮ้ย Apex ก็มันเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยใครว่า Apex ไม่มันมันเหมือนกันนั้นเนี่ยเฮ้ยเกินไปเปล่าภาพก็สวยแล้วกูทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยเฮ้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 ยอะไรนะอะไรนะเฮ้ยกูทำอะไรอะเฮ้ยกูทำอะไรเฮ้ยเป็นไรนะ เอาเป็นไรนะ เอาเป็นไรอะ เฮ้ยหน้าตัวนึงหน้าตัวนึงเฮ้ยเชี่ยตากูดีมากเลยเชี่ยตากูดีจัดตากูดีจัดบอกเลยเห็นป่ะเห็นส้มๆป่ะเอาดิขอสักนัดแล้วกันเป้งเอาเชี่ยไม่โดนไอ้โดน36โอ้โหโคตรแม่นนะครับน้องๆไอ้เชี่ยมึงสวนกูไวกันจะเกินไปเปล่าเชี่ยปุ่มแม่งตั้งไม่ตั้งปุ่มใหม่แบบเชี่ยปุ่มแม่งโคตรกระจอกเลยเชี่ยแม่งลืมตั้งปุ่มมาเข้าเกมปุ๊บแม่งกดเลยลืมตั้งปุ่มขอตั้งปุ่มแป๊บนะจ้าวัยรุ่น วัยรุ่นอย่าใจร้อนดีสงครามมันต้อง มันต้องแบบให้เราเรียกว่าเหี้ยอะไรวะ ปล่อยแม่งเหอะ เอาเป็นว่าพากย์เรื่องอื่นต่อละกัน เฮ้ย นะกูไปยิงปิ้ว เอาเหี้ยเพื่อนกูก็โหดไปเปล่าเพื่อน เพื่อนมึงโหดไปไหม เฮ้ย ให้มั่งไม่ได้เลยเหรอ ไอ้เหี้ยแม่ง หมดหล่อเลยกู เฮ้ย ขวา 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 หลัง หลัง ไอ้ควายหลัง เฮ้ย เฮ้ย เอาเหี้ยกูด่าตัวเอง เฮ้ย บน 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 เฮ้ย อีก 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 ปิ้ว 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 เอาตายแล้ว โอ้โห ปืนโคตรแรงเลยแม่ง เมื่อกี้กูยังด่าไม่แรงอยู่เลย อะไรของกูวะเนี่ย เอามาดิ เอาลูกกระสุนไปกินไอ้เวร ตายไปซะ เรียบร้อย โอเค สวยงาม โคตรแจ๋วเลย โอ้โห กูนี่มันเก่งจริงเลย แม่งเก่งทุกเกมว่ะ ไอ้เหี้ยกูเก่งทุกเกมเลยแม่งเอ้ย กูโคตรเก่งอ่ะ เหี้ยเก่งทุกเกมจริงว่ะ โอ้โห โคตรโหดเลยอะ แม่งปีน ปีนแบบ ปีนแบบ โอ้ บางทีก็เก่งไปเปล่า เฮ้ย ข้างบนมีเปล่าวะ ข้างบนไม่มีเหรอ โอ้ เมื่อกี้เหมือนมีเลย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย วงมาแล้ว โอ้ เอาไอ้เหี้ยคนตัดต่อหัวควย ไอ้เหี้ยแม่งมึงอะไรวะมึงเนี่ย ตัดภาพเฉยเลย เฮ้ย บนเขา บนเขายิงดิ เฮ้ย ยิง เอายิงดิ ไอ้เหี้ยแม่ง เอากูด่าตัวเองอีกแล้ว เอายิงดิ เฮ้ย ยิง เอาปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว เอา 30 เอ้ย ไม่ใช่ 30 ไอ้เหี้ยกูหลอนละ ตกคณิตแล้วกู ปิ้ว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  เอายิงดิ ยิงดิ เอา เออ ดาวหนึ่ง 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 เฮ้ย
เอาเพื่อนกูถล่มหมดแล้ว เอ้ย เอ้ย เอาเหี้ยเปลี่ยนเสียงเฉยเลย
เฮ้ย เพื่อนกูถล่มหมดแล้ว เอาดิ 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 เอา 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 เอาดิ ยิง ยิง ยิงดิ ควายเอ้ย เอาด่าตัวเองอีกแล้วกู เอ้ย ยิงดิ
ไอ้ โอ้ย โคตรแม่นเลยครับน้องๆ เอาเหี้ยเปลี่ยนเสียงแล้ว
เอ้ย เอาดิ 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 เอา ไอ้เหี้ยฝนตกแล้ว เร็ว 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 ยิง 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 เร็วเร็ว โอ้ ฝนตก โอ้ เร็ว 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 ไป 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 let's go right now ยิงแม่งเลย เอา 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 เอา
ไอ้เหี้ยกูเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย เจ็บคอหมดแล้ว เฮ้ย ฮัลโหล ไอ้ชาย ตัดภาพ วาร์ปลงเขา วาร์ปลงเขาโคตรเท่ ตึงไปเปล่า วาร์ปลงเขาเท่จัดเลย เออ สไลด์
เฮ้ย หน้าตอน ควาย ซ้าย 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 ไอ้ควาย ซ้าย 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 เอาดิ เอาดิ เอา เอา เอาดิ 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 เออ เออ ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย เอาดิ เออ สวย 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 สวย
เอา มัน
ไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว เฮ้ย โดน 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 เอา
ตายเปล่า เอา เงียบกริบ เงียบกริบ เอา ตายแล้วมั้งนะ เอ้ย มันตายแล้วมั้งนะ เออ
อ้าว มันตายยังวะ มันตายแล้วมั้ง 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 ดูดิ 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 มันตายแล้วมั้ง อ้าว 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 เหี้ย มันตายแล้วมั้งน่ะ
อ้าว เรียบร้อย โอ้ ที่หนึ่ง โอ้ ที่หนึ่ง ชิวๆ เลย เก่งเกิน แม่งเก่งทุกเกมเลยกูเนี่ย ไปแล้ว บ๊ายบาย